ในสภาวะการเมืองที่ไม่ปกติเนี่ยก็หวังว่าจะได้รับการเสียงสนับสนุน จากท่านสวนะครับแล้วก็ทุกๆพรรคการเมืองเรามั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยก็คงได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลก็อยากจะเชื้อเชิญให้กับ ท่านสสที่มี เอกสิทธิ์เนี่ยมาช่วยร่วมโหวตให้ผ่าน ทีมเจรจาก็ยังดำเนินการอยู่นะครับทุกวันนี้นะครับแล้วก็ มั่นใจว่าในสภาวะการเมืองที่ไม่ปกติเนี่ย ผมเชื่อว่าทีมเจรจาและพรรคเพื่อไทยเราเนี่ยได้ทำงานทำหน้าที่อย่างดีที่สุด นะครับก็หวังว่าจะได้รับการเสียงสนับสนุน จากท่านสวนะครับแล้วก็ทุกๆพรรคการเมืองนะครับ แล้วก็เชื่อว่าคงได้รับเสียง ตอบรับที่ดีครับ ผมเชื่อเรามีพรรคร่วมหลายพรรคนะครับแล้วก็การที่ ถ้าผมได้รับการ โหวตให้ผ่านนะครับก็คงมีส่วนร่วมในการ พูดคุยกับพรรคร่วมแล้วก็ทางพรรคเพื่อไทยเองครับหลังจากที่เรามีการ แถลงการจับมือกับหลายพรรคไปจนกระทั่งถึงวันนี้เนี่ย นะครับก็ ถือว่าเป็นการพัฒนามาได้ในระดับที่ดีแล้ว นะครับก็ขอขอบคุณท่านสส รู้สึก40 คนจากพรรคพลังประชารัฐที่บอกจะโหวตให้นะครับตรงนั้นเสร็จแล้วถ้าเกิดผ่านการโหวตแล้วแล้วเดี๋ยวมาพูดคุยกันภายหลังดีกว่านะครับ นอกเหนือจากพรรคที่ได้มีการแถลงข่าวไปนะครับตรงนี้เราผมเองก็พูดได้แค่นี้นะครับแต่ว่าได้ก็อยากจะเชื้อเชิญให้กับ ท่านสสที่มี เอกสิทธิ์เนี่ยมาช่วยร่วมโหวตให้ผ่าน นะครับตรงนี้แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเราค่อยมาว่ากันว่า จะทำยังไงต่อไปดีกว่านะครับเอาเรื่องหลักการเป็นหลักดีกว่านะครับผมว่าเรื่องนโยบายเรื่องของประชาชนเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญ เรื่องนี้เป็นเรื่องหลักที่เราจะต้องมา ร่วมด้วยช่วยกันทำเพื่อให้เกิดขึ้นมานะครับ จะโหวตผ่านหรือไม่ผ่าน ในครั้งต่อไปก็ตามทีแต่ว่า เรามั่นใจว่าพรรคเพื่อไทยก็คงได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล เรื่องปากท้องเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนถือว่าเป็นเรื่องสำคัญ นะครับเวลานี้เราเองเราก็มันล่าช้ามานานแล้ว นะครับการมีรัฐบาลมาก็เดือดร้อนกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะเริ่มทำงานกันได้ เพื่อที่จะ เมื่อมีรัฐบาลจริงๆแล้วก็จะได้ เวลาที่เราได้ทำมาก่อนเนี่ยก็เป็นทำให้เราได้มีโอกาสในการที่จะล้ำหน้าไปบ้างนะครับ ผมเรียกอย่างนี้ครับเรื่องของการยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญ นะครับการเรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งเป็นปัญหาซึ่งผมถือว่าเป็นหนึ่งในต้นตอสำคัญของที่เราต้อง ก็จะ3 เดือนแล้วก็ยังจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้ก็เป็นเรื่องสำคัญที่ต้องมีการแก้ไข นะครับการที่ต้องเข้ามาเป็นรัฐบาล เป็นจุดแรกที่สำคัญในการที่จะแก้ไขปัญหาเรื่องเหล่านี้ นะครับ ตัวเลขออกมาแล้วคณิตศาสตร์พื้นฐานออกมาแล้ว ผมเชื่อว่าพวกเราทุกคนทราบถึงความ ลำบากความจำเป็นที่ต้องมีการสลายขั้ว นะครับในการที่เราจะต้องเดินไปข้างหน้านะครับเพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนทุกคน ของการอยู่ร่วมกัน นะครับผมถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญที่สุดครับ
วัตถุประสงค์หลักของพรรคเพื่อไทยเข้าไปคือต้องการแก้รัฐธรรมนูญปี 60 แต่ถ้าสมมติว่ามีพรรคพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติซึ่งเป็นบุคคลที่คลอดรัฐธรรมนูญฉบับนี้เข้ามามีส่วนร่วมของเกี่ยวข้องกับในเรื่องการ
ใช่ครับ ผมว่าเป็นคำถามที่ดี
จะทำได้ไหม
นะครับเพราะว่าเขาถ้าเกิดเขาจะเข้ามาร่วมเขาก็ต้องเข้าใจว่าเรื่องนี้เป็นนโยบายหลักของรัฐบาล โดยการนำของพรรคเพื่อไทย ว่าต้องมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญ